ครับสวัสดีครับผมช่างชิดเปือยน้อยชิดเทอร์โบขอนแก่นครับ วันนี้ก็มาติดตั้งเทอร์โบครับ หน้างานปักธงชัยพอดีก่อนหน้านี้ไลฟ์สดครับเน็ตหมด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ถ่ายคลิปแทน ฮะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ คอท่อปูถอดได้ครับ คอใหญ่อุปกรณ์ หน้าแปลนไหลกลับสายหายใจสายไหลกลับเป็นท่อแต่งทั้งหมดครับ แล้วก็เทอร์โบก็เป็นตัวท็อปเลย ไฟ billet แกนใหญ่ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นอัดโหดครับพวกงานปั่นผมจะเรียกสไตล์อัดโหดครับเพราะว่างานปั่นเขาจะเหยียบคงที่ต่อเนื่อง ใช้รอบ เกินพันแปดไปผมก็เรียกว่าตัวรอบสูงแล้วครับ อันนี้ครบหมดครับสแตนเลสหนาๆคอหนาๆแต่เข็บเชื่อมเนียนๆสวยๆครับเหมือนเดิมครับรับประกันหนึ่งปีแตกหักเปลี่ยนฟรีทุกชิ้นครับเว้นแต่ว่าจะไปเกี่ยวไปชนมาครับ อ่า เทอร์โบตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัดโหดครับมีหลายรุ่นให้เลือกครับ โข่งซิ่งของเรามีสี่เบอร์โข่งเขียวๆนะครับมีสี่เบอร์ด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ครับโข่งแบนของเราเอง วีดมาตั้งแต่หล่อ เนื้อออกมาเลยครับไม่ต้องไปเชื่อม อ่ะสแตนเลสหนาทุกจุดครับ ท่ออากาศท่ออัดอากาศบานให้ครับ ท่ออัดบานให้ครับผม หน้าแปลนไหลกลับ ใส่ให้เรียบร้อยไม่ต้องไปยุ่งกับไม้วัดครับ หน้าแปลนไหลกลับลงตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับ กับหน้าแปลนไม่กับไม้วัดครับไม่ต้องไปยุ่งกับไม้วัดท่อหายใจต่อเข้าระบบนะครับไม่ได้ปล่อยทิ้งไม่ต้องกลัวเรื่องบ่าวาล์วซุดครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องบ่าวาล์วจมบ่าวาล์วซุดอันนี้ใช้ยาวๆใช้นานๆไปเลยครับอาจจะมีรั่วซึมเยิ้ม เยิ้มไม่ต้องตกใจครับถ้าเยิ้มออกตามท่อแสดงว่าเข็มขัดรัดหลวม หรือว่ารัดไม่แน่นครับถ้ามันรัดแน่นถ้ามันไม่รั่วไม่มีทางที่มันจะเยิ้มออกมาข้างนอกได้ครับ อ่าถ้ามันถ้ามัน ไม่มีตัวไหนรั่วซึมมันก็ดูสะอาดตาครับ กรณีที่ท่อยาง มีคราบน้ำมัน ตามจุดท่อยางเราก็แค่ถอดออกหรือว่าจะ ย้ำเข็มขัดเข้าไปก็ได้ครับถ้าถอดออกทำความสะอาดได้ก็ดีทากาวครับไม่ว่าของค่ายไหนครับ ของเราจะทากาวไว้ให้ครับทากาวตรงท่อพวกนี้จะทากาวมันจะได้ไม่ต้อง ซึมครับตรงไหนที่ มีซึมก็ย้ำเข้าไปครับ แถมสปริงกาวนาให้เรียบร้อยครับ วีด เพาะๆเสียงปู้ลั่นๆปู้ยาวๆครับเสียงปู้ของเราจะเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นเสียงใหญ่ครับผมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ เสียงวีดมาตั้งแต่ เสียงปู้ลั่นๆครับ เอาประมาณนี้ครับ จูนน้ำมันตามความต้องการตามประโยชน์การใช้งานเลยครับ การจูนน้ำมันนะ จูนตามการใช้งานเลย ตัวนี้อัดอัดรอบได้เลยครับ ใช่ขาคันเร่ง ขาคันเร่งตึงไปหน่อย เอาเบอร์สิบสองมาคลาย ครับ มีตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้ครับ สำหรับคนที่สนใจก็ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ชิดเทอร์โบขอนแก่นครับ เดี๋ยวปรับตั้งขาคันเร่งอีกนิดนึงครับ ขาคันเร่งมันตึงไปหน่อย ก็เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ เช็ครั่วเช็คซึม เช็คน้ำมันให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ